สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoreFun IoT นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ มันมีชื่อว่า Midian Sleep Night Light Lamp นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นโคมไฟนะคะวางไว้บนหัวเตียงนะคะ จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะคะสำหรับใครที่นอนหลับไม่สบาย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยในการผ่อนคลายในการนอนหลับนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดให้ดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างและมันก็มีขนาดเท่าไหร่นะคะ โอเคสำหรับด้านในนะคะก็จะมีคู่มือนะคะที่เป็นภาษาจีนเนาะ นี่ก็คือจะเป็นตัวสินค้านะคะ นี่จะเป็นโคมไฟแบบเล็กกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับการวางบนหัวเตียงมาก แล้วก็ด้านในนะคะก็จะมี ตัวอโรมานะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นเนาะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูด ให้ฟังทีหลังนะคะ ด้านในก็จะมีสายชาร์จนะคะ จะเป็นหัวแบบ Type C นะคะ โอเค โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เราเปิดสวิตช์ด้านหลังตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงแล้วก็ลดแสงนะคะ ถ้าแสงน้อยที่สุดก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เพิ่มแสงมาก็จะอยู่ระดับปานกลางก็จะอยู่ที่เท่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้คือสว่างที่สุดนะคะ ถ้า อยู่ในที่มืดเนี่ยก็คือแสงเนี่ยค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวอโรมานะคะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้การนอนหลับเราแบบสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะก็จะเอ่อเปิดมาที่ฐานนะคะ แล้วก็ ลอกพลาสติกตรงนี้ก็คือจะมีพลาสติกตรงนี้นะคะ แล้วก็ลอกแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปิดฝา โอเค โอเค แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้กลิ่นแล้วก็แสงไฟเนี่ยทำให้เรานอนหลับแบบสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับตัวสินค้านะคะก็จะมีสามสีนะคะ ก็คือจะมีสีชมพูแบบที่เราโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียว แล้วก็จะมีสีชานะคะ แบบนี้คือวิธีสังเกตก็คือสามารถสังเกตได้ที่ด้านหลังของกล่องได้เลยนะคะ โอเค สินค้าอันนี้นะคะ รับประกันโดยบริษัท MoreFun นะคะ สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ทางเรานะคะก็จะมีอยู่สามสาขานะคะ สาขาแรกนะคะจะเป็นสาขา เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ สาขาที่สองจะเป็นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ และอีกสาขานะคะก็จะเป็นสาขาเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ และเราก็ยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายในออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับใครที่ใกล้สาขาไหนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าก่อนได้นะคะ และสุดท้ายนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆจากทาง MoreFun ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ